ธรรมนัสจ่อเข้าครม.อังคารหน้า ช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทหลังกระทรวงเกษตร กระทรวงพาณิชย์ เร่งติดตามความคืบหน้า 4 มาตรการบริหารจัดการข้าวนาปี 2566/67 วงเงิน 69,000 ล้านกว่าบาท เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 ร้อยเอกธรรมนัสนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมนโยบายคณะบริการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือว่าประชุมนบข.ที่ทราบกันนะคะ โดยมีนายประยูรนะคะ ปลัดกระทรวงเกษตร อธิกรมบดี การข้าว ผู้แทนหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ธนาคารธกส.กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำหรับมาตรการประชุมหารือนะคะ มาตรการบริหารจัดการข้าวเปลือกนาปี 2566/67 ประกอบด้วย4 มาตรการนะคะ ก็คือสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีมีเป้าหมาย 3 ล้านตัน วงเงินนะคะ 10,000 ล้านกว่าบาทค่ะ ช่วยค่าฝาก 1,500 บาทต่อตัน สหกรณ์รับ 1,000 เกษตรรับอีก 500 บาทต่อตันค่ะ ให้เก็บไว้ในยุ้งฉาง 1-5 เดือน เริ่ม 1 ตุลาคม 66 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 67 ในราคาข้าวหอมมะลิตันละ 12,000 บาท ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 1,500 บาท ข้าวหอมมะลิปทุมธานีตันละ 10,000 บาท ข้าวเจ้าตันละ 9,000 บาท และข้าวเหนียวตันละ 10,000 บาท หากราคาข้าวขึ้นค่ะ 2. สินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม มีเป้าหมาย 1 ล้านตัน วงเงิน 400 กว่าล้านบาทนะคะ สหกรณ์จ่ายดอกเบี้ย 1% รัฐบาลช่วยดอกเบี้ยอีก 3.85% ระยะเวลา 15 เดือน เริ่ม 1 ตุลาคม 66 ถึง 30 กันยายน 67 ค่ะ 3 นะคะ ชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการเก็บสต็อกเป้าหมาย 10 ล้านตัน วงเงิน 2,000 ล้านกว่าบาทนะคะ รัฐบาลช่วยดอกเบี้ย 4% เก็บสต็อก 2-6 เดือน เริ่ม 1 พฤศจิกายน 2566 ถึง 30 มีนาคม 2567 ค่ะ และ 4 นะคะ การสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพเป้าหมาย 4 ล้านครัวเรือน ช่วยไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน หรือว่าครัวเรือนละ 20,000 บาทนั่นเองค่ะ ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้กรมการข้าวและกระทรวงและส่งเสริมสหกรณ์ร่วมจัดทำข้อมูลเพื่อนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาในวันอังคารที่ 7 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ในการประชุมครั้งถัดไปนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสัญญาณดีนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหมสำหรับรอบนี้นะคะ เงินไร่ละ 1 บาทของชาวนา ยังไงก็ลุ้นนะคะ ให้เอาใจช่วยให้ช่วยเหลือชาวนาอย่างจริงจังด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชม